คุณผู้ชมคะสถานการณ์ทางการเมืองโดยเฉพาะการชุมนุมดูเหมือนจะทำให้ทวีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นก่อนหน้านี้ได้เห็นการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาซึ่งมีจุดยืนมีข้อเรียกร้องไปอย่างรัฐบาล เมื่อวานนี้ได้เห็นการชุมนุมของอีกกลุ่มหนึ่งนะคะชื่อว่ากลุ่มไทยภักดีพร้อมด้วยข้อเรียกร้องอีกชุดหนึ่งซึ่งต่างกันอย่างสุดขั้วกำลังจะส่งผลให้เกิดบรรยากาศทางการเมืองอย่างไรช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะจริงๆข้อเสนอของกลุ่มไทยภักดีที่ออกมา5ประเด็น
ครับ
อาจจะไม่ได้เหนือความคาดหมายนะคะเพราะว่าดูแล้วก็ตรงกันข้ามกับกลุ่มของนักศึกษา
ครับ
ที่มีข้อเสนอก่อนหน้านี้แต่ว่าแรงกดดันเนี่ยกำลังไปอยู่ที่ทางฝ่ายรัฐบาลอย่างเลี่ยงได้ยากใช่ไหมคะคุณอุรชัย
เพราะว่าข้อจุดยืนนะครับจุดยืนเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ว่าข้อเรียกร้องเนี่ยคือเรียกร้องต้องได้กลับมานะฮะเป็นข้อเรียกร้อง3ข้อของทางกลุ่มที่เขาใช้ชื่อว่าไทยภักดีจริงๆนำโดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะครับอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ข้อเรียกร้อง3ข้อจากกลุ่มไทยภักดีเนี่ยดูผิวเผินเหมือนจะเป็นข้อเรียกร้องธรรมดาแต่ว่าบริหารจัดการไม่ง่ายครับโดยเฉพาะในมุมมองของรัฐบาลเพราะว่า3ข้อนี้เป็น3ข้อที่อยู่ตรงข้ามกับข้อเรียกร้องของทางกลุ่มนักศึกษาแบบ ชัดเจนคนละขั้วนะครับคุณผู้ชมถ้านักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแก้รัฐธรรมนูญบางคนบอกว่าแก้บางคนบอกว่าฉีกทิ้งแล้วเขียนใหม่ มีการเรียกร้องให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ข้อเรียกร้องของกลุ่มไทยภักดีก็ต้องบอกว่าตรงข้ามทั้งหมดนะครับไปดูข้อเรียกร้อง3ข้อนะครับให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดกับทุกกลุ่มที่ก้าวล่วงสถาบันไม่ยุบสภาและไม่แก้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะครับ2560 ตรงข้ามทั้งหมดกรณีดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดทุกกลุ่มที่ก้าวล่วงสถาบันก็มีคำถามว่าจริงๆแล้วในมุมมองของกลุ่มไทยภักดีมองวิธีการในการปราศัยของกลุ่มนักศึกษาที่เขามีการพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ในลักษณะไหนนะครับเทียบกับของนักเรียนนักศึกษาแล้วตรงข้ามหมดการกล่าวพาดพิงต่างๆการหาจุดยืนมองเจตนาต่างๆแล้วดูเหมือนว่า น่าจะเป็นการยากที่ทางรัฐบาลจะเข้ามาบริหารจัดการความต่างนี้นะครับแล้วก็ทั้งทุกๆฝ่ายต่างมีข้อเรียกร้องของตัวเองจริงๆแล้ว ไทยภักดีนอกจากจะไม่ต้องการให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่การแก้รัฐธรรมนูญที่ทุกๆฝ่ายเขาขับเคลื่อนกันอยู่ทั้งในและนอกสภาคือต้องบอกว่านักการเมืองเขาก็เคลื่อนกันอยู่เหมือนกันไม่ใช่แค่พรรคฝ่ายค้านพรรคร่วมรัฐบาลเขาก็เอาด้วยนะครับแต่ทางไทยภักดีข้อเสนอเขาคืออย่าว่าแต่ฉีกทิ้งแล้วร่างใหม่คือลำพังแค่แก้บางมาตราดูเหมือนเขาก็จะไม่เอาเหมือนกันนะครับ
จุดยืนที่ออกมาแตกต่างกันอย่างสุดขั้วแบบนี้โดยเฉพาะจากกลุ่มที่ออกมาชุมนุมสองฝ่ายนะคะกลุ่มนักศึกษากลุ่มไทยภักดี
ครับ ครับ
ก็อาจจะยิ่งส่งแรงกดดันไปถึงนายกรัฐมนตรีสิคะคุณอุรชัยเพราะว่าในกรณีนี้ข้อเรียกร้องต่างกันสุดขั้วแล้วจะหา
ครับ
จุดร่วมกันได้อย่างไรน่าจะยิ่งยากนะคะ
นายกรัฐมนตรีคงหนักใจถ้าเกิดว่าต้องการบริหารหรือว่าต้องการที่จะให้ตามข้อเรียกร้องของทั้งสองกลุ่มให้กับทุกๆกลุ่มในแบบที่เรียกร้องมาจริงๆต้องใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละกลุ่มกลุ่มไหนมีอิทธิพลมากน้อยหรือว่าใช้อีกคำหนึ่งก็คือกลุ่มไหนมีอำนาจในการเจรจาต่อรองมากน้อยขนาดไหนนะครับกรณีของไทยภักดีถ้าเกิดว่าโอเคเราดูความคืบหน้าของข้อเรียกร้องแต่ละฝ่ายอย่างน้อยๆในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญมันขับเคลื่อนไปแล้วไม่ว่าจะเป็นนอกสภานะครับกลุ่มนักศึกษาก็มีข้อเสนอในสภาเองนักการเมืองอย่างที่บอกครับทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเขาก็ขับเคลื่อนกันอยู่บางกลุ่มอยากจะให้แก้บางมาตราบางกลุ่มต้องการร่างใหม่ทั้งหมดนะครับการแก้รัฐธรรมนูญก็เลยไม่ใช่โจทย์ของเฉพาะกลุ่มนักเคลื่อนไหวนอกสภาเท่านั้นนี่คือความยากหนึ่งของข้อเรียกร้องของกลุ่มไทยภักดีขณะที่นอกจากข้อเรียกร้องมาดูอุดมการณ์กันบ้างนะครับอุดมการณ์ที่ว่านี้แม้ว่าจะไม่อาจจะไม่ได้นำมาสู่ความหนักใจของทางรัฐบาลแต่ว่าเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้อุดมการณ์5ข้อถูกเปิดเผยโดยคุณวิชัยล้ำสุทธินะครับเป็นเลขาธิการกลุ่มไทยภักดีขึ้นเวทีประกาศเองนะครับปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สืบสานรากเหง้าเอกลักษณ์อัตลักษณ์ความเป็นไทยนะครับอำนาจควบคุมตรวจสอบทุนผูกขาดเสริมสร้างความเท่าเทียมด้วยเทคโนโลยีทันสมัยในการประกอบอาชีพของทุกชนชั้นและสร้างรากฐานความมั่งคั่งของชาติอย่างมั่นคงด้วยระบบเศรษฐกิจ พึ่งพาตนเองนะครับคือคุณวิชัยล้ำสุทธิเนี่ยเป็นเลขาธิการกลุ่มเป็นอดีตสสระยองพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนคุณหมอวรงค์นะฮะในการชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคแข่งกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่ว่าหลังจากการเลือกตั้งหัวหน้าพรรค ผลออกมาแล้วแต่ละฝ่ายที่อาจจะไม่ได้รับผลที่ตัวเองคาดหวังก็แยกย้ายกันไปนะครับนี่ก็เป็นอุดมการณ์เป็นอุดมการณ์5ข้อของกลุ่มไทยภักดีก็จะเห็นว่ามีบางข้อมีบางช่วงบางตอนที่ไปขัดกับอีกฝั่งเหมือนกันนะครับ
ค่ะ นั่นสิคะยิ่งคุยยิ่งอธิบายเนี่ยก็ได้เห็นจุดยืนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะสำหรับสองฝ่าย
ครับ
มีความสุ่มเสี่ยงอย่างไรคะที่อาจจะนำไปสู่การเผชิญหน้ากันนะคะ
คำนี้เป็นคำที่ปรากฏขึ้นมาบ่อยนะครับม็อบเผชิญหน้าหรือว่าผู้ชุมนุมออกมาเผชิญหน้ากันอาจจะชนกันแต่ว่าคุณหมอวรงค์เนี่ยเขา ชี้แจงหมอวรงค์ในฐานะประธานกลุ่มไทยภักดีบอกว่าไม่ได้มีความคิดที่จะจัดม็อบเผชิญหน้านะครับการชุมนุมแบบเผชิญหน้าจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าทางกลุ่มไทยภักดีไม่มีไอเดียที่จะจัดการชุมนุมในลักษณะที่ออกมาทำกิจกรรมแบบแฟลชม็อบออกมาทำกิจกรรมแบบปักหลักพักค้างคือเขาไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าคุณหมอวรงค์ชี้แจงว่าเป็นการจัดเวทีเพื่อที่จะรวมตัวกันแล้วก็เป็นการจัดตั้งองค์กรในลักษณะที่ออกมาเพื่อที่จะให้ความรู้ของประชาชนเท่านั้นหมอวรงค์ บอกว่าไอการจัดการชุมนุมขึ้นมาเพื่อที่จะเผชิญหน้ากันนั้น ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับประเทศนะครับ แล้วก็อาจมีคนบางกลุ่มที่หวังจะให้เกิดความรุนแรง แต่ว่าคงจะยากแหละครับ เพราะว่าถ้าเขายืนยันว่าเขาไม่มีไอเดียอย่างที่ว่านั้นนะครับ
ค่ะคุณอุรชัยคะอย่างเมื่อวานนี้ก็คือการเคลื่อนไหวของกลุ่มไทยภักดีแต่ตลอดเวลาของการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาก็มีการโยงกันว่าเอ๊ะหรือว่าจะมีพรรคการเมืองใดเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเช่นพรรคก้าวไกลเนี่ยถูกมองว่าอยู่เบื้องหลังหรือว่าเข้าไปมีสายสัมพันธ์กับทางนักศึกษาที่ออกมาเคลื่อนไหวหรือเปล่าและก็ข้อเรียกร้องต่างๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ดิฉันก็ได้สอบถามจากคุณรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลนะคะถึงจุดยืนของความเป็นพรรคและมุมมองต่อการชุมนุมของกลุ่มคนรุ่นใหม่ค่ะ
ยืนยันว่าที่ผ่านมาในพรรคการเมืองของพวกเราเนี่ยเราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลย เราไม่ได้คุยกันว่าเฮ้ยเราต้องการรีพับลิกนะเราต้องการสาธารณรัฐเราไม่เคยมีการคุย
อืม อืม
ลำพังวันนี้เราคุยแค่ว่าแค่เรื่องรัฐธรรมนูญจะผลักดันยังไงให้สวเนี่ยไม่
ครับ
ให้มาจากการเลือกตั้งให้มาจากประชาชนนะครับหรือจะเป็นสภาเดี่ยวอันนี้เราคุยเรายอมรับ
อืมอืม อืม
หรือว่าเราคุยกันว่าจะทำยังไงให้สวไม่มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีอันนี้เราคุยกันแค่นี้
อืม ครับ อืม
แล้วเราก็พยายามที่จะไปคุยกับพรรคการเมืองอื่นไปคุยกับภาคส่วนอื่นๆว่ามาเถอะมาร่วมกันมันถึงเวลาแล้วที่เราจะใช้โอกาสนี้ในการผลักดันวาระแบบนี้
อืม ครับ ครับ
ยังไงก็ตามทุกคนนะครับเห็นร่วมกันหมดว่าการที่สวนะครับ
อืม
จะมีอำนาจเลือกนายกนะครับสวไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นปัญหาทุกคนเห็นร่วมกันหมดทำไมเราไม่มาลงมือทำ
อืม อืม
นะครับ
คุณรังสิมันเนี่ยพูดถึงทั้งการแก้รัฐธรรมนูญนะครับอำนาจของสวแล้วก็ความเป็นชาติไทยความเป็นคุณรังสิมันอาจจะปฏิเสธข้อกล่าวหาต่างๆที่ว่าต้องการแยกประเทศหรือว่าเปลี่ยนระบอบการปกครองซึ่งมันก็เหมือนเป็นคำตอบส่งไปทางกลุ่มไทยภักดีได้เหมือนกันเพราะว่าเขาดูเหมือนจะส่งสัญญาณมานะครับอย่างเช่นการประกาศจุดยืนว่าต้องปกปักรักษา3สถาบันหลักชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์นะครับ
ค่ะในช่วงเวลานี้คุณรังสิมันต์และสสพรรคอื่นๆก็กำลังทำงานร่วมกันในฐานะที่เป็นกรรมาธิการด้านกฎหมายด้านสิทธิมนุษยชนและพลเมืองด้วยนะคะก็คงจะต้องการเดินหน้าใช้กลไกรัฐสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย
ครับ ครับ
ขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ